กราบสวัสดีครับผมพวกผมเช่นเคยนะครับตัวตึงบอลเต็งนะฮะแล้วก็สำหรับโปรแกรมวิเคราะห์ในฮานฟุตบอลนะครับคือวันศุกร์สุดเหงาใจที่11กรกฎาคมปี 2568 นะครับวันนี้ผมหยิบมาฝากเพียงแค่ 5 คู่เช่นเคยนะฮะฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียตะวันออกนะครับหรือว่าอาเซียนครับ ต่อมาก็จะเป็นหน้าไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกและก็โรมาเนียซูเปอร์ลีกนะครับโดยที่คู่แรกที่ผมหยิบมาฝากก็จะเป็นหน้าฮ่องกงเจอกับทางหน้าของเกาหลีใต้นะครับและคู่ที่2โบฮีเมียนเปิดบ้านเจอกับเกาเวคู่ที่3โมเดลฟอร์ดนะครับเปิดบ้านเจอกับคอกซิตี้และคู่ที่4เมตาล็อกโดนูสเปิดบ้านเจอกับทางหน้าของยูนิเวอร์ซิตาเตียครูนะครับและคู่ที่5คู่สุดท้ายนะฮะอาร์เจสนะครับผมเปิดบ้านเจอกับลาปิดบูคาเรสต์ ส่วนกิจกรรมทายสกอร์ของเรานะครับก็จะเป็นหน้าคู่แรกเช่นเคยนะฮะสามารถพิมพ์คำตอบทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับว่าคู่นี้สกอร์จะจบลงที่เท่าไหร่นะครับและก็อย่าลืมนะฮะแคปหลักฐานส่งมาที่ห้องอาหารของเราก่อนเวลาบอลเตะ1ชั่วโมงนะครับหรือว่าเวลา5โมงเย็นสามารถแคปหลักฐานส่งมาได้ในลิงก์ใต้คอมเมนต์ที่ผมแปะไว้ข้างล่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นใน description หรือว่าคอมเมนต์นะฮะผมก็จะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างทั้ง2ที่เลยนะครับและก็ก่อนจะไปเริ่มวิเคราะห์กันนะครับผมฝากทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกันด้วยนะครับอย่างน้อยก็จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำงานนะครับผม และถ้าหากว่าเราพร้อมกันแล้วนะครับเราก็ไปลุยกันเลยครับ เรามาเริ่มมาที่คู่แรกเลยนะครับผมในศึกของฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียตะวันออกนะครับหรือว่าอาเซียนคัพนะฮะโดยเฉพาะหน้าของจีนฮ่องกงนะครับเจอกับทางหน้าของเกาหลีใต้ในเวลา6โมงเย็นนะครับแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้ทางหน้าของเกาหลีใต้นะครับต่อที่3เมตร75เลยนะฮะและกำแพงสูงต่ำอยู่ที่4เมตรครึ่งณปัจจุบันนะทางหน้าของฮ่องกงเองนะครับตอนนี้พวกเขาอยู่ในลำดับที่4เลยนะฮะแข่งไป1ครั้งแล้วก็แพ้ไปนะครับแถมยิงได้เพียงแค่1เสียไปอีก6แล้วก็ไม่มีสักแต้ม ส่วนทางฝั่งของเกาหลีใต้นะครับผมตอนนี้ก็เป็นรองจ่าฝูงแข่งไป1ครั้งแล้วก็สามารถชนะมาได้นะครับยิงได้3ไม่เสียสักลูกเก็บมาได้อีก3แต้ม Head to head ของคู่นี้นะครับเคยเจอเพียงแค่3ครั้งเองนะครับและก็จะเป็นฝั่งของเกาหลีใต้ที่สามารถเหมาชนะไป3นัดรวดซึ่งนัดล่าสุดในคู่นี้พบกันนะครับก็จะเป็นการเจอกันในรายการนี้นะฮะและก็จะเป็นเมื่อปี 2022 นะครับโดยจะเป็นฝั่งเกาหลีใต้ที่สามารถเอาชนะไปได้ที่3-0และถ้าเรามาดูฟอร์ม10นัดของฮ่องกงนะครับพวกเขาก็สามารถชนะเพียงแค่4ครั้งเสมอ3แพ้ไปอีก3ครั้งนะครับโดยเฉลี่ยยิง 1.4 ลูกต่อเกมเสียประตู 1.3 ลูกต่อเกมแถม10เกมวันนี้ก็เข้าไปได้เพียงแค่4ครั้งจบเกมสูงไปอีก4ครั้งนะครับนัดล่าสุดคือการแพ้กับญี่ปุ่นไปนะที่6-1เลยนะฮะส่วนทางฝั่งของเกาหลีใต้นะครับผลงาน10นัดล่าสุดวันนี้ก็ถือว่าสุดปังมากๆเลยนะครับพวกเขาสามารถชนะไปถึง7ครั้งยันเสมอไปอีก3โดยเฉลี่ยยิง 2.3 ลูกต่อเกมเสียประตู 0.7 ลูกต่อเกมแถม10เกมวันนี้ก็เข้าไปมาได้ถึง6ครั้งเลยนะครับแล้วก็จบเกมสูงไปอีก4ครั้ง นัดล่าสุดคือการที่พวกเขาสามารถเอาชนะจีนไปได้นะครับที่3-0 สำหรับสภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับแล้วก็แผนการเล่นของคู่นี้ตอนนี้ผมหาข้อมูลตอนนี้ก็ยังไม่มีนะฮะยังไงเดี๋ยวเราติดตามอีกทีนึงนะครับงั้นเรามาดูภาพรวมของคู่ก่อนนะฮะโดยฝั่งของฮ่องกงเองนะครับผมก็ต้องยอมรับนะครับว่าพวกเขาดูเป็นรองกว่ามากๆเลยนะฮะและแถมวันนี้พวกเขาต้องมาเจอกับทางด้านของเจ้าภาพนะครับอย่างเกาหลีใต้ซึ่งนัดล่าสุดของพวกเขาคือการที่แพ้กับญี่ปุ่นไปที่6-1และผมก็มองว่าพวกเขาน่าจะเสียขวัญกำลังใจไปแบบมากๆนะครับส่วนฝั่งของเกาหลีใต้เองนะครับผมก็ต้องยอมรับตามตรงเลยครับว่าพวกเขาดูดีขึ้นมากๆเลยนะฮะแถมฟอร์มนัดล่าสุดจากฤดูกาลนี้พวกเขาก็สามารถเหมาชนะไป3นัดรวดเลยนะครับแถมพวกเขาไม่เสียไปสักประตูเลยนะฮะยิงไปได้ถึง9ลูกเลยนะครับผมถ้าตามความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับผมก็รู้สึกว่าราคาที่เปิดมาให้ค่อนข้างจะแอบแรงกันไปนิดนึงนะฮะแต่บวกกับฟอร์มตอนนี้นะครับผมว่าไม่มีใครฉุดทางหน้าของเกาหลีใต้ลงแน่นอนนะฮะอย่างนั้นสำหรับคู่นี้นะครับผมต่อหน้าของเกาหลีใต้ที่3เมตร75นะครับผม ต่อมาในคู่ที่2นะครับผมในศึกของไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับโดยจะเป็นหน้าของโบฮีเมียนเปิดบ้านกับเซาฮิลเดวอนเกาเวนะครับในเวลา 1:45 น.แฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้หน้าของโบฮีเมียนนะครับต่อที่ จุด75 และราคา2ไหลเข้าไปอีก1กิ๊กนะครับอยู่ที่1เมตรส่วนกำแพงสูงต่ำที่2เมตรครึ่ง2เมตร75นะครับณปัจจุบันนะเจ้าบ้านโบฮีเมียนนะครับตอนนี้พวกเขาอยู่ในอันดับ top 3นะครับแข่งมา23 ครั้งชนะ12 เสมอ 2 แพ้ไปอีก9ครั้งยิงใน27 เสียไป22 เก็บไปได้อีก38 แต้มส่วนฝั่งของเกาเวเองนะครับก็อยู่ในอันดับที่ 7 แข่งมา23 ครั้งชนะ7 เสมอ 8 แพ้ไปอีก8ครั้งยิงใน27 เสียไป27 เก็บไปได้อีก29 แต้ม Head to Head 8 ปีให้หลังวันนี้ก็เจอมาถึง 9 ครั้งเลยนะครับและก็เจอทางฝั่งของโบฮีเมียนที่สามารถชนะไปถึง 5 ครั้งเสมอ 2 แล้วก็เกาเวชนะไปอีกเพียงแค่ 2 ครั้งซึ่งนัดล่าสุดคู่นี้พบกันครับก็จะเป็นทางฝั่งของโบฮีเมียนที่สามารถบุกไปเอาชนะที่2-1แล้วถ้าเรามาดูผลงาน10 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านโบฮีเมียนนะครับพวกเขาก็สามารถชนะถึง 6 ครั้งเสมอ 2 แพ้ไปอีก 2 ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 1.1 ลูกต่อเกมเสียประตู 0.9 ลูกต่อเกมนะครับแถม 10 เกมวันนี้ก็เข้าไปมาได้ถึง 7 ครั้งจบเกมสูงไปเพียงแค่2ครั้งเองนะฮะ นัดล่าสุดคือการที่บุกไปยันเสมอกับเซนต์แพทริกนะครับที่ 0-0 ส่วนฝั่งของเกาเวเองนะครับผลงาน10 นัดล่าสุดวันนี้ก็ถือว่าแอบดูขี้เหร่อยู่เหมือนกันนะครับพวกเขาสามารถชนะเพียงแค่ 2 ครั้งเสมอ 3 แพ้ไปอีก 5 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิง 0.9 ลูกต่อเกมเสียประตู 1.1 ลูกต่อเกมแถม 10 เกมวันนี้ก็เข้าไปมาได้ถึง 4 ครั้งจบเกมสูงไปอีก 4 ครั้งนะครับนัดล่าสุดคือการที่บุกไปแพ้กับด็อกเฮด้ามานะฮะที่ 1-0 แล้วถ้าเรามาดูผลกันในบ้านของเจ้าบ้านโบฮีเมียนนะครับโดย5นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึง 3 ครั้งเสมอ 1 แพ้ไปอีกเพียงแค่ 1 ครั้งเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการแพ้กับวอเตอร์ฟอร์ดที่ 2-1 แล้วก็สามารถชนะเชลบอลที่ 1-0 ชนะเดอร์รี่ซิตี้ไปอีก 1-0 นัดต่อมาก็ชนะแชมร็อกโรเวอร์ที่ 2-0 นะครับแล้วก็เสมอกับสลิโก้โรเวอร์ที่ 1-1 ส่วนฝั่งของเกาเวเองนะฮะต้องยอมรับเลยนะครับว่าผลงานนอกบ้านของพวกเขา5นัดล่าสุดนี้ก็ยังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะฮะ ยันเสมอเพียงแค่2ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก3ครั้งเลยนะครับโดยจะมีแพ้กับทางด้านของวอเตอร์ฟอร์ดที่ 1-0 เสมอให้กับแชมร็อกโลเวอร์ไปอีก 0-0 เสมอเดอรี่ซิตี้ไปอีก 1-1 นัดต่อมาก็แพ้กับสลิโก้โลเวอร์ที่ 2-1 นะครับแล้วก็แพ้ด็อกเฮด้าไปอีก1-0 สำหรับคู่นี้นะครับผมสภาพความพร้อมก่อนเกมแล้วก็แผนเรื่องของคู่นี้ตอนที่ผมหาข้อมูลตอนนี้ก็ยังไม่มีนะฮะ งั้นเรามาดูภาพของคู่ก่อนนะครับเดี๋ยวเราฟังของเจ้าบ้านโบฮีเมียนนะครับผมถ้านับแค่เฉพาะผลงานในบ้านนะครับก็ถือว่าค่อนข้างจะดูดีมากๆนะครับโดย4นัดล่าสุดวันนี้พวกเขายังไม่แพ้กันเลยนะฮะแถมสามารถชนะถึง3ครั้งยันเสมอปี1ครั้งส่วนฝั่งกาเวนะครับผลงานนอกบ้านก็ถือว่าค่อนข้างจะน่าเป็นห่วงมากๆนะครับโดยที่7นัดล่าสุดจากเกมลีกที่เล่นนอกบ้านพวกเขาก็ยังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะครับและแถมผลงาน3นัดล่าสุดจากธุรกิจนี้ก็ไม่ต่างกันเลยนะฮะพวกเขาก็ยังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะครับยันเสมอเพียงแค่1ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก2ครั้ง อย่างไรสำหรับคู่นี้นะครับผมต่อหน้าของโบฮีเมียนนะครับที่จุด75นะครับ เรามาต่อกันคู่ที่3เลยนะครับผมก็จะเป็นหน้าของวอเตอร์ฟอร์ดยูไนเต็ดเปิดบ้านจากทางด้านคอร์กซิตี้ในเวลา 1:45 น.นะครับโดยแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้หน้าของวอเตอร์ฟอร์ดนะครับต่อที่ครึ่งเมตรและราคา2นะครับไป1คลิกที่จุด75ส่วนกระแพงสูงต่ำที่2เมตรครึ่ง2เมตร75นะครับณปัจจุบันนะฮะเจ้าบ้านวอเตอร์ฟอร์ดเองนะครับตอนนี้พวกเขาอยู่ในอันดับที่8แข่งไป23ครั้งชนะ8เสมอ3แพ้ไปอีก12ครั้งนะครับยิงได้26เสียไป42เก็บไปได้อีก27แต้มส่วนทางด้านของคอร์กซิตี้ก็อยู่ไม่ไกลนะฮะในอันดับที่10นะครับแข่งไป23ครั้งชนะ2เสมอ9แพ้ไปอีก12ครั้งยิงได้24เสียไป41นะครับเก็บมาได้อีก15แต้ม Head to Head 8ปีให้หลังสลับคู่นี้ก็เจอมาถึง21ครั้งเลยนะครับแล้วก็จะเป็นทางฝั่งคอร์กซิตี้ที่สามารถชนะไปได้ถึง11ครั้งเสมอ3บอร์ฟอร์ดชนะไปอีก7ครั้งโดยนัดล่าสุดของคู่นี้พบกันนะครับก็จะเป็นทางฝั่งคอร์กซิตี้ที่สามารถเปิดบ้านเอาชนะไปได้ที่2-1และถ้าเรามาดูฟอร์ม10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านวอเตอร์ฟอร์ดนะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปถึง3ครั้งเสมอ3แพ้ไปอีก4ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 1.3 ลูกต่อเกมเสียประตู 1.9 ลูกต่อเกมแถม10เกมวันนี้ก็เข้าไปมาได้ถึง6ครั้งเลยนะครับจบเกมสุปี6ครั้งโดยนัดล่าสุดของพวกเขานะคือการที่บุกไปแพ้กับเดลี่ซิตี้นะครับที่7-2ส่วนฝั่งคอร์กซิตี้เองนะฮะโอ้โห ผลงาน10นัดล่าสุดวันนี้ยันเสมอเพียงแค่3ครั้งเองนะครับแล้วก็แพ้ไปอีก7ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 0.9 ลูกต่อเกมเสียประตูที่2ลูกต่อเกมนะครับและแถม10เกมวันนี้ก็สามารถเข้าไปได้ถึง5ครั้งจบเกมสู่ไปอีก5ครั้งนะครับซึ่งนัดล่าสุดนะฮะพวกเขาเพิ่งเปิดบ้านแพ้กับเซลติกไปนะครับที่2-1แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านวอเตอร์ฟอร์ดนะครับโดย5นัดล่าสุดวันนี้ก็ถือว่าดูดีกว่ามากๆเลยนะฮะพวกเขาสามารถชนะไปถึง2ครั้งเสมอ2แล้วก็แพ้ไปเพียงแค่1ครั้งไม่ว่าจะเป็นการชนะเกาเวที่ 1-0 แล้วก็แพ้แชมป์ล็อกโลเวอร์จากฝูงนะฮะที่ 3-1 นัดต่อมาก็สามารถยันเสมอด็อกเฮด้าไปครับที่ 2-2 ชนะโบฮีเมียนที่ 2-1 แล้วก็เสมอกับทางด้านของเชลบอลไปอีก2-2นะครับส่วนทางฝั่งคอร์กซิตี้นะครับผมก็ไม่ต้องพูดถึงเลยนะฮะผลงานนอกบ้าน5นัดล่าสุดวันนี้ก็แพ้ไปอีก5นัดรวดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการแพ้ด็อกเฮด้าที่ 5-2 แพ้เซนต์แพทริกไปอีก 3-2 แพ้กาเวไปอีก 2-1 แพ้เชอร์ม็อกโลเวอร์ไปอีก 4-1 นะครับแล้วก็แพ้เชอร์บอลไปอีก 3-1 สำหรับคู่นี้นะครับผมสภาพความพร้อมก่อนเกม แล้วก็แผนเรื่องของคู่นี้ ตอนที่ผมหาข้อมูลตอนนี้ก็ยังไม่มีนะฮะ งั้นเรามาดูภาพของคู่ก่อนนะครับ ทางฝั่งของเจ้าบ้านวอเตอร์ฟอร์ดนะครับฟอร์มช่วงหลังวันนี้ก็ถือว่าตกลงไปมากๆเลยนะฮะโดยที่2นัดล่าสุดจากฤดูกาลวันนี้พวกเขาก็แพ้ไป2นัดรวดเลยนะครับแต่พวกเขาสามารถยิงคืนได้เพียงแค่2ลูกเองนะครับแล้วก็เสียไปอีก8ลูกส่วนผลงานในบ้านนะก็ถือว่าพอเชียร์ขึ้นอยู่นะครับโดย3นัดล่าสุดวันนี้ก็ยังไม่แพ้กันเลยนะฮะ แล้วถ้าเราตัดภาพทางฝั่งของคอซิตี้นะครับผมก็เละเทะมากๆเลยนะครับโดยที่ 16 นัดล่าสุดจากฤดูกาลนะครับผมพวกเขาก็สามารถหาชัยชนะเจอเพียงแค่1ครั้งเองนะครับยันเสมอไปอีก5ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก10ครั้ง ส่วนผลงานในบ้านนะครับผมก็ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ10นัดล่าสุดที่ได้มาบ้านก็ยังหาชัยชนะไม่เจอเลยครับอย่างไรสำหรับคู่นี้ผมตอนหน้าของวอเตอร์ฟอร์ดนะครับที่ครึ่งเมตรนะครับ เรามาต่อกันคู่ที่ 4 เลยนะครับผมในศึกของโรมาเนียซูเปอร์ลีกนะครับโดยจะเป็นหน้าของเมตาร็อกโลบูสเปิดบ้านฉาบหน้าของยูนิเวอร์ซิตี้เตียครูนะครับในเวลา5ทุ่มตรงแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้หน้าของยูนิเวอร์นะครับจากที่1เมตรและราคา2ไหลเข้าไป1คลิกนะครับอยู่ที่1เมตร25ส่วนกำแพงสูงต่ำที่2เมตรครึ่ง2เมตร75นะครับ Head to Head 8 ปีให้หลังสำหรับคู่นี้ก็เจอมาถึง 7 ครั้งเลยนะครับแล้วก็จะเป็นทางฝั่งของยูนิเวอร์นะครับที่สามารถชนะไปถึง4ครั้งเสมอ1แล้วก็ทางหน้าของเมตาร็อกโลบูสนะครับสามารถชนะเพียงแค่1ครั้งซึ่งนัดล่าสุดคู่นี้พบกันนะครับก็จะเป็นทางฝั่งของยูนิเวอร์ที่สามารถเปิดบ้านเอาชนะได้ที่2-1แถมจะเป็นเมื่อปี 2021 อีกด้วยนะครับ ส่วนฟอร์ม10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านเมตาร็อกโลโบนะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปถึง3ครั้งเสมอ4แพ้ไปอีก3ครั้งโดยเฉลี่ยยิง1ลูกต่อเกมเสียประตู 1.3 ลูกต่อเกมแถม10เกมวันนี้ก็เข้าไปได้ถึง6ครั้งจบเกมสูงอีก5ครั้งนะครับซึ่งนัดล่าสุดคือการที่สามารถเปิดบ้านยันเสมอแซปซี่ไปนะฮะในเกมอุ่นเครื่องที่1-1ส่วนทางฝั่งของยูนิเวอร์นะครับฟอร์ม10นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึง4ครั้งเสมอ1แพ้ไปอีก5ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 1.5 ลูกต่อเกมเสียประตู2ลูกต่อเกมนะครับแถม10เกมวันนี้ก็เข้าไปได้ถึง4ครั้งจบเกมสูงอีก7ครั้งซึ่งนัดล่าสุดของพวกเขานะคือการที่บุกแพ้กับทางหน้าของโซโลวานลิเบเรสมานะครับที่4-1แล้วถ้าเรามาดูผลกันในบ้านของเจ้าบ้านเมตาร็อกโลบูนะครับโดย5นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึง2ครั้งเสมอ2แพ้ไปอีกเพียงแค่1ครั้งเองครับโดยจะมีเสมอกับทางหน้าของโรบุนทารี่ที่ 0-0 นัดต่อมาก็สามารถชนะอาเจได้ 2-1นะครับแล้วก็แพ้กับทางหน้าของสเตโอบูคาเรสติไปอีก 3-0 นัดต่อมาก็สามารถชนะบริเทนิกาไอซีที่ 1-0 นะครับเสมอแซปซี่บิก 1-1 ส่วนทางฝั่งของยูนิเวอร์เองนะครับผลงานนอกบ้าน5นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะเพียงแค่2ครั้งและก็แพ้ไปอีก3ครั้งเลยนะครับโดยจะมีแพ้กับ CFR ครูที่ 1-0 แล้วก็สามารถชนะดินาโมบูคาเรสที่ 3-1 ชนะอัมสเตอร์เทมาได้อีก 2-1 ครับแล้วก็แพ้สลาเวียปาร์ที่ 5-2 แพ้สโลวานลิเบเรสไปอีก 4-1 สำหรับคู่นี้นะครับผมสภาพความพร้อมก่อนเกม และก็แผนเรื่องของคู่นี้ ตอนที่ผมหาข้อมูลตอนนี้ก็ยังไม่มีนะฮะ งั้นเรามาดูภาพของคู่ก่อนนะครับ ต้องยอมรับตามตรงเลยนะครับว่าทางฝั่งของเจ้าบ้านเมตาล็อกโลโบนะฮะอาจจะดูเป็นรองกว่าประมาณนึงนะครับแต่ว่าผลงานของเขาถือว่าก็ไม่เล่นเหมือนกันนะครับโดยที่สามารถล่าสุดจากทุกรายการวันนี้พวกเขาไม่แพ้กันเลยนะฮะแถมผลงานในบ้านของพวกเขาเองนะครับที่5นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึง2ครั้งเสมอ2แล้วก็แพ้อีกเพียงแค่1ครั้งซึ่งสวนทางกับหน้าของยูนิเวอร์พอสมควรนะครับโดยที่ผลงานสามนัดล่าสุดในฤดูกาลวันนี้พวกเขาก็แพ้ไป3นัดรวดเลยนะครับส่วนผลงานนอกบ้านของพวกเขาเองนะครับผมก็ถือว่าแอบดูขี้เหร่อยู่เหมือนกันนะครับโดย9นัดล่าสุดที่พวกเขาเล่นนอกบ้านพวกเขาก็สามารถชนะเพียงแค่3ครั้งเสมอ1แพ้ไปอีก5ครั้งซึ่งส่วนตัวผมเชื่อนะครับว่านัดนี้ทางฝั่งของเจ้าบ้านเบต้าร็อกโลโบนะฮะถึงแม้ว่าเขาจะแพ้นะครับผมแต่ผมก็มองว่าพวกเขาน่าจะไม่แพ้ขาดลอยนะครับอย่างไรสำหรับคู่นี้ผมขอรองไปหน้าของเบต้าร็อกโลโบนะครับที่1เมตร25นะครับ เรามาต่อกันคู่ที่ 5 คู่สุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นหน้าของ SGM Arges ปิเตตินะครับเปิดบ้านเจอกับราปิดบูคาเรสในเวลา 1:30 นแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้หน้าของราปิดบูคาเรสต่อที่ปปาตะกรมส่วนราคา2ก็ไหลเข้าไปอีก1กิ๊กนะครับไปที่ครึ่งเมตรและกำแพงสูงต่ำที่2เมตรถึง2เมตร25นะครับ Head to Head 8 ปีให้หลังสำหรับคู่นี้ก็เจอไปถึง 6 ครั้งเลยนะครับและก็จะเป็นทางฝั่งของราปิดบูคาเรสที่สามารถชนะไปถึง 4 ครั้งเสมอ 1 อาเจชนะไปอีกเพียงแค่ 1 ครั้งโดยนัดล่าสุดคู่นี้พบกันนะครับก็จะเป็นทางฝั่งอาเจที่สามารถเปิดบ้านยันเสมอไปนะฮะที่1-1นะครับแถมจะเป็นเมื่อปี 2022 อีกด้วยนะฮะ และถ้าเรามาดูฟอร์ม10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านอาเจเองนะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปถึง 7 ครั้งเสมอ 1 แพ้ไปเพียงแค่ 2 ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 1.7 ลูกต่อเกมเสียประตู 0.6 ลูกต่อเกมแถม 10 เกมวันนี้ก็เข้าไปได้ถึง 5 ครั้งเลยนะครับแล้วก็จบเกมสู่อีก 5 ครั้งโดยนัดล่าสุดคือการที่สามารถเปิดบ้านเอาชนะเดโนโมบูคาเรสไปนะครับที่ 2-0 ส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่างราปิดบูคาเรสนะครับผลงาน 10 นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะเพียงแค่ 2 ครั้งเสมอ 4 แพ้ไปอีก 4 ครั้งเลยนะฮะโดยเฉลี่ยยิง 1.4 ลูกต่อเกมเสียประตู 1.6 ลูกต่อเกมแถม 10 เกมวันนี้ก็เข้าไปได้ถึง 4 ครั้งจบเกมสูงอีก 8 ครั้งนะครับ นัดล่าสุดคือการที่บุกไปยันเสมอกับทางหน้าของซาบานะครับที่ 2-2 แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านอาเจสนะครับโดย5นัดล่าสุดวันนี้ก็สุดปังมากๆเลยนะฮะพวกเขาสามารถชนะถึง 4 ครั้งยันเสมอไปอีก 1 ครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นการชนะสเตโอบูคาเรสติที่ 4-2 ชนะสโคล่าเลซิต้าไปได้อีก 3-0 แล้วก็เสมอกับโวลุนทารีไปอีก 0-0 นะครับชนะมาเซลที่ 1-0 แล้วก็ชนะเดโมบูคาเรสไปได้อีก 2-0 ส่วนทางฝั่งของราปิดบูคาเรสผลงานนอกบ้านนัดล่าสุดวันนี้ก็หนักไปที่เสมอเช่นเคยนะครับพวกเขาสามารถชนะเพียงแค่ 1 ครั้งยันเสมอไปอีก 3 แล้วก็แพ้ไปอีก 1 ครั้งไม่ว่าจะเป็นการเสมอกับทางหน้าของยูนิเวอร์ซิตาเตียครูที่ 2-2 แล้วก็เสมอกับทางหน้าของบูนุโดสโปสโกริกาอีก 2-2 นะครับนัดต่อมาก็แพ้กับวาด้าสคอปเย่ไปอีก 1-0 ชนะทางหน้าของอารูมินิสไปได้อีก 3-0 นะครับแล้วก็เสมอให้กับซาบาไปอีก 2-2 สำหรับคู่นี้นะครับผมสภาพความพร้อมก่อนเกม และก็แผนเรื่องของคู่นี้ ตอนนี้ผมหาข้อมูลตอนนี้ก็ยังไม่มีนะฮะ งั้นเรามาดูภาพของคู่ก่อนนะครับแล้วฝั่งของเจ้าบ้านอาเชนะครับผมก็เหมือนว่าอยู่ในช่วงขาขึ้นมากๆเลยนะฮะโดยด้วยฟอร์ม5นัดล่าสุดจากฤดูกาลมานี้พวกเขาก็สามารถเหมาชนะไป5นัดรวดเลยนะครับแถมผลงานในบ้านก็ถือว่าสุดปังมากๆอีกด้วยนะฮะโดยที่10นัดล่าสุดที่เล่นในบ้านพวกเขาไม่แพ้กันเลยนะครับสามารถยันเสมอถึง2ครั้งและก็ชนะไปอีก8ครั้งส่วนฝั่งของราปิดบูคาเรสนะครับผมต้องยอมรับตามตรงนะครับว่าฟอร์มช่วงหลังมานี้ของพวกเขาถือว่าค่อนข้างจะ drop ลงไปมากๆเลยนะฮะโดยที่6นัดล่าสุดจากฤดูกาลมานี้พวกเขาก็สามารถชนะเพียงแค่1ครั้งเองนะครับยันเสมอไปอีก3แพ้ไปอีก2ครั้ง ส่วนผลงานนอกบ้านก็ถือว่าแอบหนักไปที่เสมออยู่เหมือนกันนะครับ โดยใน6นัดล่าสุดที่นอกบ้านพวกเขาก็สามารถยันเสมอไปถึง4ครั้งชนะ1แล้วก็แพ้ไปอีก1ครั้งยังไงสำหรับคู่นี้นะครับผมขอรองไปในหน้าของอาร์เจนะครับที่ครึ่งเมตรนะครับ และเป็นยังไงกันบ้างผม5คู่ที่ผมหยิบมาฝากให้ในวันนี้นะฮะถ้าหากว่าคู่ไหนถูกใจนะครับก็สามารถหยิบใส่ตะกร้าไปเลยนะครับอย่าลืมนะฮะเก็บไปคิดพิจารณาอีกทีนึงนะครับแล้วก็ข้อมูลตรงไหนที่ผมตกหล่นไปนะฮะผมขอกราบเอาไว้อีกทีครับผมส่วน5คู่ที่ผมหยิบมาฝากให้ในวันนี้เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังนะฮะว่าผมเลือกคู่ไหนไปบ้างนะครับโดยคู่แรกต่อเกาหลีใต้ที่3เมตร75และคู่ที่2ต่อโบฮีเมียนไปอีก 0.75 นะครับส่วนคู่ที่3ต่อวอเตอร์ฟอร์ไปอีกครึ่งเมตรและคู่ที่4รองเมตาร็อกโลบุสที่1เมตร25ส่วนคู่ที่5คู่สุดท้ายนะครับผมรองไปหน้าของอาร์เจนะครับที่ครึ่งเมตรนะครับ แล้วก็ก่อนจะไปคลิปกันไปนะครับผมอย่าลืมว่าช่องของเรานะครับผมมีกิจกรรมทายสกอร์ทุกวันนะครับโดยที่วันนี้นะฮะก็จะเป็นหน้าของคู่แรกเช่นเคยนะครับสามารถพิมพ์คำตอบทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะคู่นี้สกอร์จะจบลงที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็อย่าลืมแคปหลักฐานส่งที่ห้องอาหารของเราก่อนเวลาบอลเตะ1ชั่วโมงนะครับหรือว่าเวลา5โมงเย็นนะฮะ แล้วก็สามารถส่งมาได้ในลิงก์ใต้คลิปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางด้าน description หรือว่าคอมเมนต์นะฮะผมก็จะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะครับหรือว่าถ้าหากท่านใดนะครับผมสงสัยอะไรยังไงเกี่ยวกับกติกานะครับก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยครับที่ห้องอาหารของเรานะฮะเปิดตลอด24ชั่วโมงและผมก็ขอฝากท่านอีกหนึ่งอย่างนะครับช่วยผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับอย่างน้อยก็จะได้เป็นกำลังใจให้ผมการทำงานนะครับผมอย่างไรสำหรับวันนี้ตัวตึงขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับและเจอกันใหม่วันนี้นะฮะอย่างไรสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ